สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณ Kru Piyaporn อีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 พลังงานคือชีวิต จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอ่านในใจและเก็บใจความสำคัญของเรื่องได้ 2. นักเรียนมีมารยาทในการอ่าน เอาละค่ะเมื่อเราทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้วคุณครูพร้อมแล้วนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ บทที่ 6 พลังงานคือชีวิต บทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้นชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดีคำควบมีมากหลากหลายอ่านถูกอย่างแยบคายคำขวัญฉายแววเฉียบคม ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจนพรุ่งนี้ตั้งแต่ 6 นาฬิการาคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละ 40 สตางค์โอ้โหขึ้นราคาอีกแล้วเหรอต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อนพ่อพูดแล้วรีบคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ้ยแย่แล้วของต้องแพงขึ้นเงินไม่พอใช้แน่ๆแม่ร้องเสียงดังลูกๆนั่งงงเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้าทั้งหมด32 บาทค่ะคุณ30 บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โถคุณเห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพงแค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะเสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้างมีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ 2-3 คน น้ำมันขึ้นราคาแก๊สขึ้นราคาอาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตามต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้านแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลยเกิดอะไรขึ้นครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับแค่น้ำมันขึ้นราคาพ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยวทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลยแม่ค้าตักให้หนูนิดเดียวเขาบอกว่าน้ำมันแพงกินแค่นี้ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำ ไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียวกระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาล่ะ เรามานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลัก คือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะหมดเมื่อไรก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ การประมง อื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่งไปสักครู่แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็นก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้างไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้องปิดไฟ ปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกายทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกันนั่งรถรวมกันไป ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือดปิดเตาทันที จะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 เพราะช่วยประหยัดไฟฟ้าครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อย หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อม แล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงาน และเขียนบนกระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญและนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ได้คุณค่า อ่านเสริม ใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า ข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดู เลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็น เพราะหลอดภาพจะมีอายุการใช้งานสั้นและสิ้นเปลือง เลิกเปิดโทรทัศน์หลายเครื่องเพื่อดูเรื่องเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เมื่ออยู่บ้านเดียวกัน หรือในอาคารเดียวกัน ยกเลิกกรณีจำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ล่วงหน้าเพื่อรอดูรายการที่ชื่นชอบ เปิดดูรายการเมื่อถึงเวลาออกอากาศ เลิกเปิดโทรทัศน์ โดยต่อสายผ่านเข้าเครื่องเล่นวีดิทัศน์ เพราะต้องสิ้นเปลืองไฟฟ้าให้กับเครื่องเล่นวีดิทัศน์โดยไม่จำเป็น เลิกปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมทคอนโทรล เพราะเปลืองไฟ เมื่อจะปิดควรปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง
หลังจากชมคลิปการสอนนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ